มากินข้าว
เดี๋ยว โอ้ กับข้าวเป็นได มีหยังแน่มื้อนี้
โอ้ หลายอย่างโพด เดี๋ยวก่อนเฮาเช็ดโต๊ะก่อนเนาะ พอดีว่าน้ำฝาหม้อหุงข้าวมันเหี่ย
เออ เออ
นี่ก็มีหลายอย่างครับ
มีหลายอย่าง
ลาบปลาตอง
ลาบปลาตอง
ปลาขาวเฮาล่ะ
อาหารอีสาน
แล้วก็ผักหลายอย่าง
ผักสด
ผักเกษตร ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ผัก
ผักกาดติ
เออ
เนี่ย
ผัก มื้ออื่นบ่ถืก ผักอีหยังนะ
เดี๋ยว ก็อันผักกาดนั่นล่ะ
อ๋อ ผักกาด ผักกาดขาว ผักกาดหอมอิหยังว่าไป บ่แน่ใจคือกันดอก
ผักกาดนกเขาเขาเอิ้นน่ะ
อ๋อ ผักกาดนกเขา
ผักกาดนกเขา
ใบมันน้อยๆ จังซี่เนาะ
ตามทุ่งนา ตามทุ่งนานี่ เออ ผักกาดนกเขา
โอ้ ธรรมชาติเนาะ
เออ เป็นธรรมชาติ
พ่อเก็บมาไส
ฮะ
เก็บมาไส มานาเฮาบ่
บ่ กันกลับมากับอาหารลาบเด้
อ๋อ เออ แม่นๆ แล้วนอกจากนี้ครับ ก็สิมีต้มขาหมู แล้วที่ซื้อมายังบ่ทันได้เปิดก็มี แกงกะทิหมูใส่บักอึ เป็นอาหารไทยนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็สิมีซุมขนมครับ ขนมเปี๊ยะ นมเล โอ้ย กินเป็นว่าเด็กน้อยบัดนี้ <laughs> ปลากระป๋องเนาะ เอามาไว้สำรอง ถ้าเกิดบ่มีหยังกิน หรือว่าขี้คร้านออกไปหาซื้อแนวกิน เฮาก็สิได้กินปลากระป๋องนี่ล่ะ นอกจากนี้ก็มีโรตีกรอบ มีห่อหมกเนาะ เออ อยู่นี่ แต่บ่ทันได้เปิดกินดอก เพราะว่ามันมีหลายอย่างอยู่ สำหรับยามมื้อแลงครับ เฮาสิกินข้าวเจ้ากันครับ สำหรับลาบเนี่ย เฮาสิสามารถกินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเจ้าก็ได้ครับ ได้เวลาแล้ว โอ้ มัน 2 ทุ่มกว่าแล้วพุ่นล่ะ
เกือบ 3 แล้วไป
เออ ไป เลย อ่ะ ให้พ่อเป็นคนแรก เป็นประธานในพิธีในการรับประทานข้าวเย็นในครั้งนี้ โอ้ รับประทานข้าวเย็นว่าซั่น เอิ้นสิเป็นทางการกินข้าวแลงก็ว่าโลด
ข้าวแลงมื้อนี้อยากกินอันดึกๆ จักหน่อยมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้
หัวก็เบิ่งมวย
ไปเบิ่งกีฬา เบิ่งข่าวสารต่างๆ มื้อนี้ก็ลูกชายก็มาเยี่ยม เป็นอาหารพิเศษ มันมีทั้งอาหารภาคอีสานแบบพื้นๆ เราๆ คือเป็นพวกลาบเนาะ ลาบปลาตองกับผักสด กับพวกก็ต้มยำขาหมูประเภท
บ่แม่นต้มยำดอก เขาเอิ้นคล้ายๆ ต้มขาหมูหรืออิหยังจักอย่างนะ
ต้มขาหมู เอ้า
แล้วก็มีน้ำจิ้มเนาะ
มีน้ำจิ้ม
เอาไว้ตัดเลี่ยน
เออ
นอกจากนี้ก็สิมีพวกขนมกรุบกรอบเนาะ เนื่องจากว่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกของการใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 5 เฮาก็ซื้อมาตุนหลายอย่างเนี่ย
ปอเปี๊ยะ
โรตีกรอบ
เออ โรตีกรอบ
ปอเปี๊ยะอยู่พี้
ปอเปี๊ยะ
ห่อหมก
ห่อหมก
นมเล ปลากระป๋อง ประมาณนี้แหละครับ โอ้ สภาพโต๊ะกินข้าวอาจสิฮกจักหน่อย เพราะว่าก็บ่ทันได้เคลียร์อิหยังเนาะ ก็ตามซี้ละ แต่ว่ากลับมาบ้านเทื่อนี้นะ เบิ่งนะครับพี่น้อง สิ่งที่เปลี่ยนไปคือว่ามีกล้องวงจรปิดครับ คือ ทันทีที่ว่ากล้องนี่มาติด ผมกับพ่อสิสูญเสียอิสรภาพไปทันทีเลย เพราะว่าผมก็สิถูกแม่จับตามองเนาะ เวลาเพิ่นสิมอง เพิ่นก็สิหันกล้องมาเบิ่งเฮา จับตาเบิ่งเฮา แล้วนอกจากนี้ เพิ่นก็ยังแบบว่าเว้าผ่านกล้อง เว้าตอบโต้ทางกล้องได้เนาะครับ นี่ แต่ว่าตอนนี้แม่คือสิยากงานอยู่ดอก <laughs> บ่มีเวลาเบิ่ง เอ้า คันแม่ได้ยินอยู่ก็มากินข้าวนำกันเด้อ <laughs> เอ้า ก็ว่าไป
ได้เวลาละ เอ้า กินข้าวนำกันเด้อบัดนี้
ซิม พ่อ QC เลย
เสิร์ฟเลย
เฮามีช้อนกลางบ่เนาะ สิ่งที่สำคัญเฮาต้องมีช้อนกลาง เพราะว่าเพื่อเฮ็ดให้ถูกสุขอนามัย เวลาเฮากินบ่เบิดเนี่ย มันค่อยสิบ่ได้เป็นเยี่ยนกิน มันค่อยสิบ่ได้เสียเนาะ
ไปอุ่นอีกก็ยังได้กินได้สบาย แต่ว่าต้อง ข้อสำคัญต้องเข้าตู้เย็นเด้ มื้ออื่นก็ต้องอุ่นกินอีกฮ้อนๆ กินให้ถูกสุขอนามัยมันต่อไป สุขอนามัยมันต่อ ต้องมีช้อนกลาง ก่อนจะกินเนี่ยต้องอุ่นให้ฮ้อน กินร้อนช้อนกลางนั่นน่ะ
ล้างมือด้วย
ต้องล้างมือนำ
ผมก็สิขออนุญาตขอตัวกินกันเลยครับ ลาบปลาตอง นี่ครับ มากินนำกัน เอาคลุกข้าวราดข้าวแซ่บๆ ตักขึ้นมา นัวดีเนาะพ่อ สุดยอดเลยเจ้าเนี่ย อยู่ตลาดแลงบ้านแท่นเลยครับ
เฮ็ดกับข้าวแซ่บเจ้าเนี่ย
ถือว่าเป็นเจ้าประจำระดับ ผมกับพ่อก็เวลากลับบ้านมา ก็ไปซื้อไปอุดหนุนเพิ่นประจำเนาะ
อุดหนุนเพิ่นประจำ โดยเฉพาะเนาะ ก็แซ่บ
เพิ่นเฮ็ดแซ่บ
ลาวใส่กะทิแซ่บดี รสชาติกลมกล่อมดี
จริงๆ ก็แซ่บทุกอย่างละ
30 บาท
ราคาย่อมเยา
พอซื้ออยู่
นี่เด้อครับพี่น้อง เขาเอิ้นว่าผักกาดหิ่นเนาะครับ เฮาก็คิดออก เพราะแต่กินจังซี่นะ
ผักกาด
มันหิ่นขึ้นหนังคือจั่งวาซาบินี่ครับ บางเทื่อเขาเอิ้นว่าวาซาบิอีสานซั่นเด้อครับ แต่ว่าถือว่ามันสิบ่ได้แฮงคือจั่งวาซาบิเนาะ แต่ว่ามันก็ใช้ได้ เฮากินกับอาหารคาวจั่งซี้มันก็ตัดคาวได้ดีเลยทีเดียว หลังจากที่ว่าเฮากินข้าวเสร็จแล้วครับ เฮาก็สิตบท้ายด้วยนมละ ก่อนหน้านี้ผมก็กินขนมอาหารว่างไปแล้วล่ะครับ เป็นการตบท้าย เป็นพวกของหวานพวกหยัง สำหรับคลิปนี้คือสิมีส่ำนี้แหละครับ บ่มีหยังหลายครับ แค่มาถ่าย <laughs> คลิปกินข้าวแลงซื่อๆ นะครับ สวัสดีครับ